สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชงชาเขียวนะคะ วันนี้มีชาเขียวอันนี้ค่ะ มีน้ำมะพร้าวค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ชาเขียวลงไป อันนี้คือ นี่ค่ะ เราก็จะมาคน อันนี้จะเป็นชาเขียวชงด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้นมค่ะ ปกติเราจะใช้นมนะคะ แต่ตอนนี้คือความหอมก็คือไม่หอมบางอย่างก็ไม่ได้เข้ากับนมค่ะ นี่เรามาลองชิมกันนะคะ ชาเขียวชงด้วยน้ำมะพร้าว หอม อร่อยค่ะ